ร่างกายแบบไหนที่เรียกว่าสุขภาพดี สุขภาพดีคือความสมดุลของร่างกาย ทั้งการกินอาหาร การออกกำลังกาย และการพักผ่อน แต่หนึ่งในวิธีเช็คง่ายๆ คือการดูค่า BMI วิธีคำนวณคือ น้ำหนักหารด้วยส่วนสูง ยกกำลังสอง ตัวอย่างเช่น น้ำหนัก 75 กิโลกรัม สูง 170 เซนติเมตร BMI จะเท่ากับ 75 หาร 1.7 หาร 1.7 เท่ากับ 25.9 ซึ่งต่ำกว่า 18.5 เท่ากับน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์ 18.5 ถึง 22.9 เท่ากับสมส่วน 23 ถึง 24.9 เท่ากับน้ำหนักเกิน 25 ถึง 29.9 เท่ากับโรคอ้วน ตั้งแต่ 30 เท่ากับโรคอ้วนอันตราย ซึ่งทุกคนสามารถวัด BMI ได้แล้วในฟีเจอร์ Health Assessment อยากรู้ว่าร่างกายเราสุขภาพดีจริงไหม มาศึกษาข้อมูลสุขภาพเบื้องต้นที่แอป personahealth ที่พร้อมแนะนำวิธีดูแลสุขภาพวันนี้ ดาวน์โหลดเลย ฟิตทุกที่ดีทุกวัน